สวัสดีค่ะ มื้อนี้กับมาพ้อกับลักกี้มีไงคือเก่าและจ้ะพามาเล่นน้ำทะเลเบิ้งพากันหน่อยมาเล่นน้ำทะเลโอ้ย เจ้าเล่นน้ำทะเลกันเต็มเลย คน เบิ้งคนหน่อยโอ้ยพาน้องคิมมาเล่นน้ำทะเล ครั้งแรกน้องน้องคิมมาเล่นน้ำทะเลอืม อืม อืม เพิ่นน่ะเพิ่นเนี่ย หาวขนาดอยากเล่นน้ำพวกน่ะเอาเกิบพ่อมาเล่น <laughs> เฮ้ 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 เอซาอุกสิ โอ้ยอยากเล่นน้ำผู้เดียว พูดน่ะ เอาเกิดมาเอาเกิดมาเป็นห่วงยาง <laughs> คุณก็เจ้าเล่นน้ำกันเต็มมึงพี่น้องอากาศดีบ่คุณ เล่นน้ำทะเลกัน ป่ะ อันนั้นก็เป็นกอพี่น้องมันก็สักขี้เรือเล่นโอ้
Ei voi yksin, ei, Kim ei voi yksin täällä. Kim voi täällä yksin olla. Ei voi yksin. Tomi pitää kiinni vapaa.
โอ้ยใครอยากเล่นผู้เดียวที่นี่
Joo, ei voi Kim yksin olla.
โอ้ ย
Oi, oho.
น่าเฮ้ยเฮ้ย สำลักน้ำเหรอลูกเอ้ย หืม
Ei voi tätä ei voi juoda.
หืม
Sitä ei saa mennä
อืมโอ้ยขึ้นยังขึ้นยังขึ้นยัง ขึ้นยังขึ้นยังขึ้นยัง yes อ่ะ yes น้อง Kim Kim yes โอ้ยบางพี่น้องก็จะมาเล่นน้ำมันร้อนแดดมื้อนี้ สามสิบกว่าองศาเนาะ
Voi vähän uittaa, kun mä sanon papalle Kim.
ทะเลกว้างใหญ่ไพศาลโอ้ยงามหลายพี่น้องมาเบิ่ง ธรรมชาติ
Näin.
เฮ้ยเพิ่นมาขนาดหมาเอ้ย อืม
Tänne, kato sinne. Kato Kim uudestaan, uudestaan näin.